เห็นหลายคนที่มีพระสมเด็จ นำพระสมเด็จของตัวเอง มาลงคลิปลงสื่อสาธารณะ ในทิศทางที่ เป็นข้อมูล เท่าที่เขารู้ แล้ววัตถุชิ้นพระที่นำมาเสนอนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับชิ้นที่ผมกำลังแสดงอยู่นี้ ชิ้นนี้เป็นเซรามิกแฮนด์เมด ที่ผมนำมาลง ก็เพื่อ เตือนใจให้ทุกคน ที่นำมาลงสื่อ ทั้งๆที่ชิ้นพระนั้น ไม่ว่า ตัวอย่างที่ช่าง จะลงสื่อและบอกว่าเป็นพระเก๊ แล้วตัวอย่างที่ลงสื่อ ของท่าน ท่านบอกว่าเป็นพระแท้แล้วเทียบกัน โดยใช้เครื่องขยาย เปรียบเทียบ ก็ในเมื่อ ท่านไม่รู้ว่าพระแท้จริงๆแล้ว ที่เป็นพระที่มาจากการ กดแบบพิมพ์ จากมือของหลวงปู่นั้น เนื้อหากายภาพนั้นเป็นอย่างไร ท่านก็จะพยายามที่จะแสดง ให้ชิ้นพระของท่านเนี่ย ทั้งเก๊ในสายตาท่าน ทั้งแท้ใน ในสายตาท่านที่ท่านมีท่านถือไว้ แล้วไม่ใช่ แค่คนสองคน มันหลายคนซะเหลือเกินตอนนี้ แล้วบรรดาเซียนดังที่เกิดใหม่ และเริ่มมีชื่อเสียง ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าดูพระอะไร แล้วเป็น แล้ว มีชื่อเสียง โดย ในสื่อโซเชียล ที่ สนับสนุน โดยที่ ทั้งหมดทุกคนที่สนับสนุนนั้น ผมขออนุมานว่า ท่านจะสนับสนุน โดยที่ท่านก็ไม่รู้ว่าพระแท้ในแต่ละชนิดแต่ละของหลวงปู่นั้น ต้นตำรับของแต่ละหลวงปู่ ที่เป็นพระแท้ๆนั้นมีสภาพกายภาพเนื้อหาสาระเป็นอย่างไร ดังนั้น ก็โหมโรงกันเข้าไป โดยที่ ผมกลับมาที่ประเด็นพระสมเด็จ คือ ทุกคนที่พยายามจะแสดงอยู่ในปัจจุบัน มันเหมือนกับในทัศนะผม ก็เหมือนกับเอาหลวงปู่ มาละเลงมาเล่น มาบอก มาชี้ มาเอาตัวช่วย ขยายให้มันใหญ่ ดูเนื้อภายในให้มันแท้ให้ได้ ขยายและถ่างตาให้มากที่สุดเพื่อที่จะดูแท้ให้ได้ โดยที่ พระนั้นมันเก๊ตาเปล่าทั้ง เก๊ทั้งแท้ของท่าน ผมก็ไม่รู้ ว่าจะพูดออกมาเป็นอย่างไร ก็ลองเปรียบเทียบกับพระ ที่ผมแสดง ในคลิปอยู่เนี่ย เป็น พระพิมพ์ที่มาจากบล็อกของ หลวงที่ชื่อหลวง กลมัยนฤมิต หลวงกลมัยนฤมิตเนี่ยเป็นชื่อตำแหน่งนะครับจริงๆท่านชื่อเหลี่ยม แล้วนามสกุลที่ได้ในยุคปีพศ ในแต่ละรัชกาลก็น่าจะเป็นรัชกาล ที่ห้าหรือที่หก ที่ได้ นามสกุลว่าสุกรมุข แต่ชื่อของท่านชื่อเหลี่ยม และตำแหน่ง ที่ท่านได้คือหลวงกลมัยนฤมิต ในราชกิจจานุเบกษา แต่มันมี ผู้ลง สื่อพระสมเด็จ บางท่าน กล่าวถึงหลวง หลวง ที่เป็นชื่อ หลวงที่ขึ้นชื่อด้วยสอเสือ กล่าวอ้างว่า หลวงท่านนี้ ทันหลวงปู่ แล้วก็แกะบล็อกพิมพ์ที่เป็น พิมพ์จำเพาะซึ่งก็มีอยู่พิมพ์เดียว แต่หลวงกะละไม ที่ แกะบล็อกพิมพ์ให้สมเด็จโตเรากดพิมพ์ชิ้นพระเนี่ยมีจำนวนมากมาย ซึ่งผมก็พูดในสื่อมาตั้ง ปีหนึ่งแล้วนี่ก็เลยปีแล้ว ว่าบล็อกหลวงกะละไมนั้นมีหลายบล็อกมาก แต่หลวงสอเสือของท่านนั้นมีอยู่พิมพ์เดียวทรงนั้นน่ะ ท่านก็ยังย้ำว่าให้มันเป็นพระแท้ ซึ่ง ก็อาจจะแท้ตอนที่หลวงปู่มรณภาพก็แล้วก็ได้ ก็แท้กันไป แต่ถ้าแท้ในลักษณะของหลวงปู่ ยังไม่มรณภาพ พิมพ์ทรงทั้งหลายจะอยู่ในบล็อกของหลวงกะละไมนฤมิต ซึ่ง บล็อกของหลวงกะละไมนฤมิตเนี่ย รู้สึกว่ามันจะคลับคล้ายคลับคลากับหลวง ที่ชื่อวอแหวน ส่วนอีกวอแหวนหนึ่งไม่ใช่นะ หลวง วิจิตรไม่ใช่นามสกุลนฤมลนะในราชกิจจานุเบกษา แต่หลวงวอแหวนท่านนี้ รู้สึกจะมีพิมพ์ทรงคล้ายของหลวงกะละไมนฤมิตร ซึ่ง ผมก็ สันนิษฐานเอานะครับก็ไม่ได้กล่าวหาอะไร แต่เพียงแต่ว่า ท่านจะอยู่ในหลวงไหนก็ตาม แต่เนื้อหาสาระกายภาพ การกดพิมพ์ชิ้นพระ หลวงปู่ก็จะมีกระบอกบทบทหลังพระ จากล่างขึ้นบนบนลงล่างหนึ่งรอบ แล้วอาจจะมีการเติมแต่งอะไรเล็กน้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เพราะมวลสารหลักตั้งต้นที่ท่านเตรียมเอาไว้ล่วงหน้า ท่านก็จะทำด้วยความชำนาญแล้วก็ แบบเบ็ดเสร็จรวดเดียวจบ จะใช้กี่บล็อกและก็ได้กี่ชิ้นในแต่ละวันที่หลวงปู่ว่าง ก็แล้วแต่ ให้ทุกท่าน ที่พยายามพูดถึงหลวง หลวงไหนก็ตาม มันควรจะมีในประวัติศาสตร์ บันทึกไว้ในราชกิจจานุเบกษา ถึงค่อยมากล่าวอ้าง เมื่อมันไม่มี ก็อย่าได้มากล่าวอ้างเลย มันดูรู้สึกทุเรศ คือท่านไม่รู้ แล้วท่านก็ เหมือนอนุมานว่า รู้ ท่านอาจจะศึกษามา แต่ ข้อมูลหลักฐานที่อ้างอิง ในทุกทิศทุกทางนั้นนะ มันจะต้องมีหลายอย่างประกอบกันเป็น เป็นเหตุผล ซึ่งมันจะไม่ใช่มี แค่บอกว่าเอ้า พิมพ์นี้แหละใช่ เนื้อนี่แหละใช่ ซึ่งก็โอเคนะ เอ่อหลวงสอเสือนั้นก็เป็นวรรณะขาว แต่ ความเรียบร้อยความสวยงามนั้น มัน ไม่ได้มีความสวยงามเลย ใน ธรรมชาตินะไม่ต้องเป็นสายตาผม เมื่อเปรียบเทียบกับองค์นี้หรือบล็อกพิมพ์นี้เนี่ย ที่เป็นบล็อกของ หลวงที่ชื่อปู่ปู่เหลี่ยมเนี่ย มันคนละเรื่องเลย และบรรดาพวกที่มี พระที่มันไม่แท้ตาเปล่า แล้วก็ เขาคิดว่าแท้ตาเปล่าแล้วเขาก็มีพระที่ ไม่แท้ตาเปล่าเขา แล้วแถมยังนำมาขยาย แบบเป็นพันเท่าสองพันเท่า ท่านขยายไปทำไม ในเมื่อชิ้นพระมันไม่ใช่พระของหลวงปู่ ขยายไปมันก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์ เหมือนกับพระจะแท้มันต้องแท้ที่ชิ้นพระ คุณหรือท่านทั้งหลาย ไม่ต้องอ้างไม่ต้องมีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้น ปัจจุบันนี้ ผมศึกษา หลังจากที่ได้เจอครูบาอาจารย์ท่านนี้ เพียงครึ่งปี ผมก็สามารถที่จะใช้สรรพนามนิยามคำว่าเซรามิกแฮนด์เมดขึ้นมา ดังนั้นพระทุกชิ้นที่ดูแล้วดูอีก มันก็ออกเป็นแนวเซรามิกแฮนด์เมด ก็คือพระของหลวงปู่กลายเป็นเนื้อเซรามิก แต่หลวงปู่ทำด้วยมือ ไม่ได้ไปเผาในโรงงานอุตสาหกรรม ขอให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจให้ดีๆด้วย อย่าได้แบบเสนอคลิปแบบเหมือนมันลอยมากในสายตาผม แล้วผมก็เหมือนก็ตามดูอยู่ ตามดูว่าจะแถไปได้ถึงไหน